อัน เลิก กัน
เลิกแสง
แสง พุทธขอนแก่นผู้หยัง
ทางภูเวียง
อันนี้ยายมอดเด้อ
ยายมอดอยู่ใส่บ้านยายมอด
ยายมอดโคราชเดี๋ยวยายมอดคนโคราช
เอาคือได้ยินข่าวว่ายายมอดนี่ไงมาอยู่ภูเขียว
เอามาอยู่ภูเขียว
มาอยู่ไสภูมิเนี่ย
แม่นโคราชนั่นเสริงสางนั่นมองออกกู
เอาเรือภูเขียวด้วยกัน
ภูเขียวนี่มองเขา
โอ้พวกสำเนียงเดียวกันกับทั้งชุมแพ
คือกันหมดเลยแถวนั้นภูเขียวภูเวียง ขันเห็นงูนี่บ่คืองูหรอก
เป็นหยัง
ทางขอนแก่นเนี่ยขันเห็นงูตัวหน่อยๆสั้นนี่นะว่าเขาก็ว่างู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  แต่ทางไทยภูเขียวไทยภูเวียงเห็นงูตัวใหญ่ซ้ำขานี่ก็
วางไหน
อุ้ยงู
สีอ่อนแหละ
มือนี่เป็นมือปิดท้องฝังลูกนี่ไม่เป็นมือแรกดีแล้วมาก่อนหมู่
มือแรก แมน
ขันมาหลังหมู่นี่พ่ออีแม่กูเอ้ย
เป็นหยัง
จักว่าขี่ไว้เงี้ยวหลังมา
เป็นที่ห้องน้ำให้เรียบร้อยครับทางอาคารเรียน
เอามีห้องน้ำอยู่แต่ว่าบ่มีก่อน กูดึงไว้เอา
ห้องน้ำของเราเก๋นะ
เห็นงานจังสิเนาะ งานปิดท้องลูกนี่
มื้อนี้ผู้กว่าร้อยลูก
เมื่อเนี่ย
มื้อนี้ผู้ตึ้งขึ้นทั้งวีนะตึ้งขึ้นทั้งตึ้งออกงานนี่มื้อนี้อลังการงานสั่ง
ว่าอยู่ ไปยืนเข้าห้องน้ำนี่นะคนแถวนี้เขาก็เอิ้นพูดว่านี่มา
ผู้ยังได้เอิ้นผู้เบิดครับ
บ่
บ่คนรักลองเลือกเอิ้นผู้เบิดครับ
บ่ได้เอิ้นผู้
บ่เอิ้นผู้เอิ้นหยังกัน
ไปยืนเข้าห้องน้ำน้ำกันเขาจูดผู้พอดี
เบิดวางไหนบ่เนี่ย
ว่าจะพูดตั้มเพิ่นอ่ะนี่
เอาให้ผู้ยังมาใส่จี
ว่าที่เรากูได้ยินเนี่ย
ว่าจะไหนก่อน
ตุ้มผู้นี้ กูก็เลยว่าโอ้เขาเอิ้นผู้คือบ้านกูก็
เอิ้นคือกันเหมือนลา
นั่นเดียวเมื่อนี้ดีโอ้ยอีวันนี่ก็ได้ โอ้คนกูจะเข้ามาถือควันเนี่ย ใช่ละพี่น้องมาเอาไปนั่งมึงไงนะเนี่ย
เอาว่าแค่นี้เรามีพี่น้องมีกี่ได้นี่
มันมีจังไหนเนาะมันก็มีด้วยน่ะอันไหนนี่พวกแม่เดี๋ยวมาเอาหัว หัวไป
เอาไม่ได้หัวอย่างแบบนี้เนี่ย
เอาไปหัวอย่างเลย
เปลี่ยนจะน้อยกับเปลี่ยนผ่าได้เงี้ยวแตกแบบนี้เนาะ ไม่ได้เรากันแล้ว
คนบ้าอย่างหัวแคบหมู ถือแคบหมูอยู่ อันไหนก็ โอ้ผมไม่เห็นลงท่าน นี่แหละกำลังสิบอกแม่พี่น้องร้านค้าอยู่ทุกท่าน
ร้านค้าร้านขาย วางเขาแรงหน่อยพยานไปอุ้ยเราอยู่เนื้อกินเต็มเลย
คือที่ขายดีแต่ยังไง
ขายดีแต่ที่ไม่ได้สินมิแต่สินเอากินเรา ไกลไปไกล
กำลังสิบอกเพิ่น
บอกเพิ่นว่า
ก็ต้องมานั่งทนหนาวทนหนาวแต่สิเบิดขึ้นหรอกพ่อค้าแม่ขาย
แม่ร้านค้าร้านขาย
ข้างคอยนี่เจ้าสิเลยเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้พ่อ
ขันมีค่ายดีขันมีค่าทาดีบอกพี่บอกน้องเพิ่นไปในได้ตนเพิ่นเองนะ
ติดป้ายทุกร้านเลยคือกันหมดทุกร้าน
ติดขึ้นมาได้ไหนล่ะ
ลงท่าน คันพ่อเบิดมาเตะปากอีมอดโลด กู ก้อนหมู
นี่
ผู้ใดบ่มักในของพี่ พี่น้องเอ้ยนี่ฉันเดินทางมาจากโคราช กับพักมาดีแหละที่จริงกับว่าได้มาแต่โคราชหรอกว่ามาแต่ภูเขียว
มาแต่ไกลๆเนี่ย
มาบ้านแทนมาเขาน้องเรือแล้วก็แล่นเข้ามา
แสดงว่าแบตหมด
กูละหัวอยู่มาสั่ง
อ๋อคือสีหัว
คุณหมอสั่งได้ออกมาในติ๊กต็อก
เพื่อนมาจังไหน
เพื่อนมาตดมีประโยชน์
สิมีประโยชน์เหมือนว่าคำลังสนะ
จักแล้วเพื่อนว่าการดมตดมีประโยชน์คุณหมอว่ากูก็คิดอยู่ในใจอยู่ดอกคือบ่ตีด่าให้กูดมแน่นอน
เว้าไปทั่วทีทั่วแดนไม่เจ้าก็ได้
ว่าเคี้ยวไปเคี้ยวมาอีกพี่น้องเอ้ยไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมากย้ายไปเลยมาเลย
โอ้ อาจจะเบิ่งมืออะไรใหญ่
เบิ้งมือนี่แหละ
โพดไปเหินมาดิ
เอาข้าวโพดจักได้หน
ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาจะนี่มาสมัครหลายๆเลยครับตอนนี้เห็นสองวงแล้วครับ
เรื่องเนี่ย
สาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้เต็มแล้วสั่น
เต็มเลยครับอีกจังหนึ่งเพิ่นรับได้14 15ใหญ่
เอานี่เลยที่น่ะนี่
อายุเจ้าที่ใหญ่
พระสองกูนี่ละ รับรถรับรถ
ร้องเพลงเป็นดิ
โอ้ยร้องเพลงก็เป็น
ขอฟังเสียงในสนามแล้วขอมาแล้วนะ
อาจารย์คะ ไปนั่งไง ยอมรับด้วยดีว่า เมียแล้วเคยรักไม่แน่วแน่ ไม่แปร เปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอเป็นตัวเธอจนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบ่ง สอง เมียรู้ ไม่น่าไหวไหนไม่บ้าเลย จักเป็นหยังดอกกูอยู่อาญาอยู่
พาถุงอะแม่มาเลย
มันที่ไหน โอ้ยแต่ว่ามันเอาไม่กูไปเว้ย กำลังร้องเพลงอยู่
เอาแปลนั้นว่าเท่าเท่าอยู่หันน่ะ
โอ้ยมาเอามาเนี่ยมาเอามา
วันนี้
เนี่ย เอามา
ไอ้วันเดียว
หมดแล้วมันเป็นจะต้องเหมือนกับทีมยังเลยดิคือแบบอาทิตย์แรกดิ เจ้า
ยากน้ำเพิ่นเลยคนที่
เป็นจังไดรับวะเนี่ยไม่ใช่ไร รับวะ
หลงหน้าหลงหลังแจ๊กคอยสิรับไปหยัง
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
ให้พ่อแม่ยังจับ
เดี๋ยวนี่น่ะนะหนังเรื่องคายอ้อกำลังสั่งอยู่แต่ว่าขาดคนเสียงไงขาดคนภาค
ขาดคนพากอีกแล้วกูอีกแล้ว
แมน ขอเสียงใหญ่ๆครับ
รับเด้อรับเด้อ
รับด้วยกันเสียงไง
สวัสดีพี่น้องประชาชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนหรือเปล่าฮะ ครับ เงินหมื่นได้ยัง
เดี๋ยว
บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อแล้วก็ทุ่มที่โพเดียมเลย
ว่าจะรอวันที่21น่าจะไม่ได้หรอก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยายถามยายถาม
ขอว่าแบบนี่แค่ไตเติ้ลหนังเลยไหมครับหัวม้วนเห็นไหมในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สิไหม
โอ้ได้
เอาขอฟังเสียง
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยคำมอสณดินแดนแอฟริกาใต้ ลุ่มน้ำป่าอเมซอน ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา ในฤดูหน้าหนาว ตัวผู้จะสรรหาตัวเมียเพื่อมาผสมพันธุ์
หน้าผสมพันธุ์กัน
ในฤดูหน้าแล้ง ตอนนี้หายากซะเหลือเกินสำหรับกอริลลาเพราะถูกฆ่าจากเสือชีตา
ทำไมมันหายากล่ะ
กอริลลาโอ้ย
อาจารย์ มันบ่เป็นเสียงนี่เด้ เสียงนกไหมเสียงอยู่ในป่าไหม โอ้ยยังวะ
ผู้วางสัตว์ ผู้ใดพี่น้องเอ้ย นายสมบัติอาจารย์หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุ 76 ปี ในขณะที่แหลมทองยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกรักเมีย และช่วยเหลือสังคมเรื่อยมา แหลมทองการแพทย์นั้น ยามว่างเขาจะไปหาจุดบั้งไฟทั่วประเทศ
แล้วได้ไหม
เสียวันละ4-5,000
วันนี้
แต่เขาก็ไป
ได้ไหม
วันนี้ก็เสียอีก
อ่านประวัติหาหอง เพิ่นมาเบิ่งมามวนมายิน ว่าอ่านประวัติทางในมันโศกมันเศร้า
แล้วทุ่มใส่คนได้ยังไง เป็นที่ยังมาเนี่ย
มันเสียเรื่องเสียยามเสียแรง
อาจารย์นักดนตรีเขาขึ้นมากกว่าประกาศตามบทตามหมายไม่เป็นอย่าง
อะไรมาไม่เป็นที่ละ
เดี๋ยวกวัก
แทบตายมาเถอะ
ต้องเป็นกวักข้าง
เลยที่
ที่ไม่ยากที่ยังเลย76 ปีเขาจะได้อีกกับมึง76ไม่มา77 7นั่นยังอยู่ได้อีก2 ปีพุ่น
ญาติเฮ็ดหยังคนตายญาติเฮ็ดหยังคอยประกาศไว้ตอนนี้มันดีแล้วประวัติเจ้าน่ะ
แม่แต่
บัดนี้ตายอีกมือเผามันจะได้บ่ต้องอ่าน
เดี๋ยวให้แกเว้า
มันบ่ได้เผาเจ้า
ไม่ใช่ที่มันถือว่าได้
ประวัติเจ้าเย้า
เสีย
เมียหลาย
มอดแหลม
ขนาดนั่งรถมาจากอุดรเนี่ยมาบ้านเนี่ยพวกโชเฟอร์ตลอดทาง เบาๆลูกเบาๆมันสิเหยียบลูกเหยียบเมียกู
แหลมแหลมแหลม
เข้าไปขายหน้าขายตาไปเว้ย
เจ้ามีจิตวิญญาณนักแสดงมาเนี่ยแหลมออกมามันต้อง เจอจรัสฉายแสงเลยพี่น้องนี่ยังงัดออกมา เอาความสุขให้พี่น้อง
ยังมากินคน
เราจะถ่ายทอดไปถึงทั่วโลก
หูจักลูกหูจัก
เพิ่น
เฮ้ยลูกพี่หนุ่ยเฮ้ย
ลูกเมียกูเมียกูเมีย
แม่จะไงจะไปดูดนมคอ
เอามึงมาดูสิ
พอแล้ว
โอ้ยลูกอีเตย
เป็นอย่าง มาบอกเรื่องลูกเรื่องนี้นี่ถามลูก
หวงนักหวงหนา
มันก็หวงด้วยมันก็เป็นตามมึง
ขังไว้ในบ้านขังไว้ในบ้านพาเขาไปใช้ยังเดียวว่าเมีย
อย่ามาบอกยายแหลมขอพาไป
ไปใส่
ไปเที่ยวน้ำทะเลเจ้าเคยว่าไปบ่ นอกจากป้าบอกพี่
ไม่ยังป้าบอกผิดคือว่าไปบอกรีสอร์ทยังกู
นะ
นี่ก็
พี่น้องเอ้ยข่อยพาเมียข่อยไปเที่ยวน้ำทะเลก่อนปีใหม่คนเดียว ไปเที่ยวน้ำทะเลแต่ว่าพนักงานทะเลเขาบอกว่าห้ามใส่ชุดธรรมดาเล่นนะ
เอาเงินก่อนไปยี่แหลม
หน้าเขาจะ
เจ้าร้องเพลงให้กอดน้องฟังเลยเด้อกอดน้องกอดน้อง
เออแล้วไปบอกที่กันหน่อยนะโอ้โห แล้วอะไร
ผู้สาคุยกันไป
เอา เอาตั้งในรถสนะ กอดน้อง
กอดน้องให้แน่นแน่น
นั่ง
นั่งคุยกันกับคนไหนแล้ว
มาเห็น ผมมาในคนเห็นสัตว์
เออโมกูกับข้างฟ้ายุ่งเสียละบาท
ว่าไป ไปยังมาหาบอกคุณลูกคุณเมียมัน
เขาบอกจะได้ให้กูบอกซะมันฆ่า
ให้มันบอกว่าตรงไหนได้นี่
เอาไปเที่ยวน้ำทะเล พนักงานเขาบอกว่าบ่ให้ใส่ชุดธรรมดาอาบพี่น้องเลยเขาให้ใส่ชุดผู้พีดพนัก พอเราไม่รู้ว่าชุดผู้พีดมันเป็นไปไหนเขาสี
ไปไปฟังด้วยนะมันจะค่อยใกล้
ไปเห็นแล้วมันใส่อันสายหน่อยๆ
ไปมุมเนี่ย มุม
เขาก็เลยไปซื้อมาให้เมียใส่เขาจะไป
ไม่จะไป
ห้องน้ำแล้วไปยืนขาย5 นาทีออกมากูก็แล่น
ไปยี่มอดไปยี่มอด
แม่งแล่นนี่
พอแล่นนี่จะได้มันเอาทั้งหลังไปไว้ทั้งหน้า
ฝรั่งเห็นจนฮ้องใส่น่ะ โอ้ แผนที่ประเทศไทย
อะไร
ที่แรกมันมีสองเลน พอใส่เข้าไปแล้วมันเป็นสี่เลน
อายุหัน อายุหัน
เว้าเล่นเว้าหัว
เอาฟ้าวไปเด้อ เขาเพิ่นสิเอาเงินให้อยู่
มันเป็นยังไงอยู่นี่ลูกเมียให้เขาอยู่พุ้นน่ะให้เขาอยู่กับเขาดีแล้ว
เอิ้นบ่ทัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งหัวหน้าว่า อย่าเอาลูกเอาเมียมาเล่น อย่าเอาลูกเอาเมียมานำ
เอาเสียไว้ในหิ้งพุ้นเนี่ย เอามาเล่นเลยที่ไหน
โสดคือผมเนี่ย เห็นว่าเนี่ยโสดจังซี่ เห็นบ่
ผู้ขี้วุ่น
ถือมาเฮ็ดหยังเนี่ย เอาบักซ่าเนี่ย พอมา ไปเมียนไป ตำรวจสิจับ ตำรวจสิจับ ยังมาหาบ่เล่น